สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นสะพานลำมูลน้อยนะครับ เป็นสะพานที่เชื่อมต่อไปยังเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มท่วมแล้วนะครับ ปัจจุบันก็จะมีแต่รถกระบะนะครับที่สามารถ ผ่านได้นะครับ รถเก๋งกับมอเตอร์ไซค์ตัวนี้น่าจะไม่รอดแล้วนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 5 ตุลาคม 2565 นะครับ เวลาประมาณ 16:50 น.นะครับ น้ำขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้ เท่าที่ดูจากข้อมูลแล้วปัจจุบัน ระดับน้ำน่าจะสูงเกิน น้ำท่วมในปี 2562 แล้วนะครับตอนนี้ระดับน้ำน่าจะสูงกว่าแล้วนะครับ สะพานลำมูลน้อยนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นเซ็นทรัลอุบลนะครับ ล่าสุดก็มี รถเก๋งกับ มอเตอร์ไซค์ดับไปหลายคันแล้วนะครับตอนนี้ก็ ท่านที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ ลองศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ เห็น รถดับไปหลายคันแล้วนะครับ